อัยการจังหวัดนครพนม และ ผู้บัญชาการเรือนจำผบ.จรุน มื้อนี้ก็ตื่นเต้นจักหน่อยกับเจ้านายก็หลายหลายเด้ ขออภัยด้วยได้จำชื่อบ่ได้ครับ แต่ว่า มื้อนี้ก็รู้สึกดีใจแฮงครับจะมาเรือนจำนครพนมอีกครั้งแล้วนะ เป็น นี่แหละเป็นบ้านหลังที่สองของผมเพราะลูกชายผมเก่งๆเนี่ยเป็นผู้ช่วยกรมราชทัณฑ์อยู่ข้างใน มีสัญญาทำงาน 25 ปีครับ ปีนี้ก็ได้ลดโทษ 4 ปีแล้ว เดือนหน้าก็น่าจะได้อีก 3 แต่ว่าในวันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวนำกันเนาะ หลายเดือนมาแล้วก็มาดำนาอยู่พุ่นมัดเดียวแล้วก็เฝ้ากลับบ้านอยู่ แต่ว่าดีใจหลายที่มีส่วนร่วม เพราะว่า ในเรื่องของจิตใจเจ้าของเนี่ยเห็นลูกชายเขาเรือนจำก็เป็นห่วงมากๆครับเด้ เพราะว่ามันดื้อแฮงเนาะ มันเป็นนำแนวพอมันนะมันเนี่ย แต่ว่าที่แรกก็เป็นห่วงก็ยอมรับเนี่ยเพราะอยู่ในคุกก็คิดว่าจะมีแต่ลงโทษอย่างเดียว แต่ปรากฏว่าบ่แม่นเลย เพราะยกนิ้วให้เรือนจำนครพนมเลยเพราะว่าความคิดก็ถือว่าสร้างสรรค์เปิดโอกาสให้นักโทษผู้ที่อยู่ข้างในก็สามารถที่จะเรียนรู้หลายแนวหลายอย่างเมื่อนี้เราก็ได้เห็นชัดเจนว่ามีทางเลือกในการประกอบอาชีพหลายแนวหลายอย่างอยู่ แล้วก็ลูกชายผมก็คือกันนะครับได้เรียนปริญญาตรีได้เรียนปวสนำ ออกมาแล้วคงจะบ่ได้คิดอยู่อีกแล้วเนาะจะให้มันไปหาลูกสะใภ้เด้อ เห็น ผู้คุมผู้หนึ่งก็งามงามก็สิพ่อเป็นลูกสะใภ้อยู่แล้วแล้วมาใหม่เลยโอ้เป็นตาฮักเว้ย แต่ว่าเพิ่นสิเอาลูกผมก็บ่ได้ถ้าบ่เอาลูกก็เอาพ่อก็ได้ดอกเนาะ แต่วันนี้ก็ว่าให้บ่ให้มันซีเรียสว่าให้มันม่วนเดี๋ยวอีกจักหน่อยเราจะลองไปเกี่ยวข้าวสักคนละมัดสองมัดแล้วก็คงจะขออนุญาตลอยกลับบ้านมันก็จะได้ฮอดบ้านขอนแก่นมันก็จะดึกโพดนะแต่สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณท่านผบ.ท่านผู้ว่าท่านอัยการท่านผู้ตรวจราชการที่เปิดโอกาสให้เราในมื้อนี้ครับเดี๋ยวนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นเวลาอันสมควรแล้วที่เราจะ ไปตากแดดจักหน่อยแล้วก็เกี่ยวข้าวเข้ากับมัดเนาะเชิญทุกท่านมาเกี่ยวข้าวเด้อครับ
ครับขอขอบคุณคุณมาร์ตินวีลเลอร์นะครับ ท่านเกิดที่อังกฤษแต่เป็นคนไทย